ยี่สิบนาทีตรงนี้ เชิญทุกท่านร่วมบุญกันนะฮะวันนี้ท่านพระอาจารย์ได้มาพูดคุยในรายการได้สาระได้ประโยชน์กันหลายอย่างทีเดียวเดี๋ยวจะสอบถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่อง สมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมีคนสับสนกันเยอะเลย
ครับ
นะครับสักครู่หนึ่งนะญาติโยมโทรศัพท์เข้ามานะโยมนะร่วมบุญ สองพัน บาท รับเหรียญหลวงพ่อพุ่มหล่อโบราณหนึ่งเหรียญนะที่เห็นในภาพนี้นะโยมนะ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะเป็นหล่อแบบเก่าแบบโบราณจริงๆหายากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรียญหล่อโบราณแบบนี้ขอบอกว่าไม่มีอีกแล้วนะโยมนะวัดยายร่ม จัดสร้าง เป็นกรณีพิเศษแล้วสร้างยากมาก ยากยังไงงั้นเจ้าว่าพระยายร่มมาแล้วเดี๋ยวลองถามท่านดูนะฮะแต่เหรียญนี้ฮะเหรียญเงินแท้ๆเนี่ยหลวงพ่อพุ่ม สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สร้างรุ่นสร้างพระอุโบสถ นะมีญาติโยมมาเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถก็ได้แจกได้จ่ายได้ให้ญาติโยมไปหลายท่านหลายคนมีอยู่เจ้าหนึ่ง บอกว่าได้ยิน ดีดีทีวีเป็นหนี้อยู่มีเหรียญหลวงพ่อพุ่มเนื้อเงินเนี่ยตรงนี้เลยเหรียญนี้เลยเนี่ยอยู่สามสิบเหรียญ ขอถวายคืนวัด แล้วให้ทางวัดเนี่ย ทางวัดเองโดยหลวงพ่อเจ้าวาดก็มามอบให้ดีดีทีวีสิบเหรียญเพื่อจะมอบให้กับญาติโยมที่ร่วมบุญกับดีดีทีวี ห้าพัน บาท รับเหรียญหลวงพ่อพุ่มเนื้อเงินไปเลยไปบูชาหนึ่งเหรียญเป็นของที่ระลึกนะโยมนะไม่ได้จำหน่ายแต่จะให้โยมที่ทำบุญกับดีดีทีวีเท่านั้นและรายได้ทุกหมดทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อพระครูโสภิตบุญญาธรเจ้าวาดวัดร่มบอกว่า ถวายดีดีทีวีทั้งหมดเลยเพื่อช่วยกันคนละไม้คนละมือตรงนี้แล้วก็มีญาติโยมได้ติดต่อเข้ามาจะนำเหรียญสำคัญสำคัญของแต่ละวัดเนี่ยมาถวายไว้ให้อีกครับอาจารย์ครับที่จะมอบให้กับญาติโยมนี่คือความมีส่วนร่วมนะโยมนะร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้ได้บุญไม่ว่าจะถวายเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้บุญกันทั้งนั้นนะขออนุโมทนาด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับ ถือว่าการมีวัตถุมงคลบางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นแต่คนที่ยังไม่เข้าถึงศาสนาที่แท้จริงวัตถุมันก็ยังเป็นที่พึ่งอาศัยได้บ้างได้บ้างอยู่
ฮะ ตามหลักของศาสนาคือเป็นปัจจัย
ปัจจัยปัจจัยเป็นที่พักแรมทางด้านจิตใจ
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าไปในที่คับขันถ้าไม่มีอะไรเลยคนเข้าสู่สงครามถ้าไม่มีอาวุธนะมันตายอย่างเดียวครับ
ครับ
แต่ถ้ามีอาวุธแม้จะไม่มีศัตรูมันก็ยังอุ่นใจครับอาจารย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นการที่มีวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกเนี่ย ญาติโยมก็จะได้ปลื้มใจในการเดินทางเพราะฉะนั้นญาติโยมได้ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาเนี่ยการสนับสนุนส่งเสริมให้ทางดีดีทีวีได้มีโอกาสได้ทำงานก็ถือว่าเป็นบุญของญาติโยมแล้วก็ของพระคุณเจ้าที่เป็นหลวงพ่อหลวงพี่ที่อยู่วัดต่างๆถ้า จะร่วมสนับสนุนอันนี้ยินดีอนุโมทนาสาธุร่วมด้วยนะครับ
ครับพระอาจารย์ครับ
ครับ
คุณโยมสนอเทียนทองได้โทรมาชี้แจงแล้ว
อ่า
โยมไม่ใช่นักการเมืองนะเจ้าคะ เป็นอาจารย์เป็นคุณครูสอนนักเรียนค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมด้วยนะสาธุอาตมาภาพเข้าใจผิด
อ่า อ๋อ อ่าไม่ใช่สนับ
<laughs> ถ้าถ้าโยมสนอเทียนทองคงไม่ถวายแค่ สองพัน
เออใช่
นะฮะจะต้องถวายสัก
อ่า
สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุโมทนาด้วยนะโยมถ้าโยมสนอดูอยู่ก็ถวายได้ไม่เป็นไรโยมทำบุญฮะ
อ่าอ่า อืม
ไม่ไม่ไม่ถึง สามพัน บาทไม่ผิดครับ
อ่า
คุณโยมโชติจินดาฉัตรไพศาลศิลป์ คุณโยมได้โทรศัพท์เข้ามาเมื่อสักครู่บอกว่าขอร่วมบุญกับ ดี ดี ที วี หนึ่งหมื่น บาทครับพระอาจารย์ครับ
สาธุ
สาธุโยมนะได้บุญได้ได้กุศลอย่างแรงเลยโยม คุณโยมสโหนน้อยรอเพื่อน อยู่จังหวัดสุโขทัยครับ ร่วมบุญกับ ดี ดี ที วี สองพัน บาทรับเหรียญหลวงพ่อุพุ่ม
สาธ
หล่อโบราณหนึ่งเหรียญนะโยมนะสาธุ
อ่า
พระอธิการชาญชุติปัญโยวัดโคกพระจังหวัดสุพรรณบุรี เห็นพระอาจารย์มหาบุญช่วยแล้วบอกว่าขอร่วมบุญด้วยหนึ่งพัน
อ่า
บาทครับสาธุครับ
อ้าวสาธุ
ครับขอบคุณมากครับ คุณโยมถาวรแสนสุขอยู่คลองหลวงปทุมธานีกำลังชมรายการอยู่ขอร่วมบุญกับ ดี ดี ที วี สองพัน บาทครับสาธุ
อ่าสาธุหลวงพ่อพุ่มจะเหลือไหมเนี่ย
หลวงพ่อพุ่มฮะ พอครับพออยู่ฮะ
อ่า
คุณโยมสำริดวันนิยมอยู่จังหวัดสงขลาครับภาคใต้มาแล้ว
โอ้มาแล้ว
ร่วมบุญ ดี ดี ที วี สองพัน บาทสาธุ
สาธุเนี่ย
เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยคำนวณว่าตอนนี้เหลือเหรียญหลวงพ่อพุ่มกี่เหรียญ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมอบให้กับญาติโยมได้ครบตามจำนวนแล้วถ้าใครได้เปิดมารับชมในตอนเช้าของวันพุธ เช้าวันพุธนะที่โยมชมอยู่เนี่ยมาชมเทปรายการ โยมลองโทรศัพท์มาสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะโยมนะว่ามีเหรียญหลวงพ่อพุ่มเหลือกี่เหรียญแล้วโยมจะได้รับไปกันนะฮะตรงนี้ครับอาจารย์ครับนิมนต์ครับ
ครับ ก็เรื่องของ การศึกษาพระธรรมคำสอน
ครับ
เนี่ยจำเป็นอยู่ต้องต้องศึกษาต้องฟังถ้าเราไม่ฟังเราไม่รู้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติที่ผมจะถามพระอาจารย์อยู่เนี่ย
แล้วเรื่อง เรื่องของการปฏิบัติเนี่ยหนึ่งปฏิบัติเนี่ยต้องมีปริยัติเป็นเป็นเป็น master plan ก่อน
เป็นแผนที่
เป็นแผนที่ก่อน
ครับ
สมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมัน มันคนละอย่างกัน
ยังไงครับ
สมถะถ้าแปลตามรูปศัพท์แปลว่าความสงบ
ครับ
ความสงบก็คือสมาธินั่นแหละเป็นประธาน
ญาติโยมนิยมทำสมถะอยู่ที่บ้าน
ถูกต้อง
ที่บ้านเป็นประจำ
สวดมนต์ไหว้พระก็เป็นสมาธิ
ครับ
นั่งฟังเทศน์ตั้งใจท่านฟังพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์พูดก็เป็นสมาธิ
ครับ
ฟังมหาบุญช่วยพูดนั่นก็เป็นสมาธิ
ครับผม
สมาธิในการฟังจิตสงบ
จิตสงบ อืม
แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ยเอาความรู้เอาสาระเป็นประธาน
ครับ
วิปัสสนาเอาปัญญาเป็นประธานวิปัสสนามาดูตามรูปศัพท์ วิตัวนั้นแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็น
อืม
วิปัสสนาศัพท์นี้แปลว่าเห็นแจ้ง
ครับ
วิปัสสนาแปลว่าเห็นต่างวิปัสสนาแปลว่าเห็นวิเศษนะ วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้งแล้วมันก็ไม่หลงผิดนะ
ครับ
เห็นแจ้งกายเป็นรูปเห็นแจ้งจิตเป็นนามมันถอนอัตตาเนี่ยครับอาจารย์
อืม ครับผม
วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้ง
เป็นอย่างนั้น
อืมคำว่าเห็นต่าง
แต่ถ้า ฮะ
เห็นต่างจากชาวโลกเขาเห็นกันวิปัสสนา ชาวโลกเห็นว่าสวยว่าหล่อนะครับ
ถูกต้องครับ
นะแต่ถ้าคนปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย แปลว่าเห็นต่างจากชาวคือเห็นโดยความเป็นรูปเป็นนามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม
ครับ
เมื่อเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามก็ถอนอัตตา
ไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนเมื่อถอนอัตตามันก็เกิดสุญญตา
ครับผม
แปลว่าว่างเปล่าจากตัวตน
อืม
วิปัสสนาแปลว่าเห็นวิเศษ
ครับ
หมายความว่ารูปแต่ละรูปนามแต่ละนามที่เราเห็นมันตั้งอยู่ในกฎของความไม่เที่ยงแตกสลายเป็นไปในที่สุด
อืม ครับ
เนี่ยมันต่างกัน ถ้าเป็นสมาธิไม่ได้ต้องไปสนใจอะไรขอให้จิตมันนิ่งอยู่กับเรื่องที่เราทำ
ครับ
นั่นเป็นเป็นสมาธิ
แล้วก็ไปเสพเอาอารมณ์ต่างๆที่เกิดในสมาธิ
เออ
อารมณ์สุขสุดๆอารมณ์ปีติสุดๆ
อ๋อ ถูกต้อง
ก็ได้อยู่แค่ตรงนั้น
ผูกอยู่ตรงนั้นพอใจสงบโอ้โหเราไม่เคยสงบอย่างนี้ไม่เคยปล่อยวางมันนี่โอ้โหมันเราปฏิบัติได้เราเรา
ครับ นี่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 เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
นี่เรา อ่าเราได้
ฉันสำเร็จแล้ว
อ่าอ่านี่
พอสำเร็จแล้วก็ออกไปตั้งตัวเป็นศาสดาเองแล้ว
เอนี่นี่คือ
อย่างเงี้ยเยอะเลย
ถูกต้อง
อันตรายมาก
อันตรายเรื่องสมาธิไม่ได้ละความเห็นผิดนะพระเทวทัตไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับ เป็นยังไงครับ
พระเทวทัตได้ฤทธิ์ได้ฌานพระสะพระเทวทัตนั่นทรงพระไตรปิฎกนะครับ
อ๋อครับ
พระเทวทัตนั้นมีฤทธิ์เหาะได้แปลงกายได้แสดงธรรมเหมือนกับทำท่าลีลาเหมือนกับพระพุทธเจ้า
อืม ครับ
แต่พระเทวทัตไม่ได้บรรลุธรรม
ครับ
เพราะอาศัยแนวสมาธิ เพราะฉะนั้นพระเทวทัตจึงไม่ได้ละความโลภความโกรธความหลง
ครับ
พระเทวทัตเป็นยังไงบั้นปลายชีวิตไม่ใช่คิดธรรมดาคิดปลงพระชนพระพุทธเจ้า
หนักมาก
หนักมาก จึงขึ้นยอดเขาคิดกุดกลิ้งก้อนหินทับฝ่าพระบาทของพระองค์ห่อพระโลหิต
ครับ
เรียกว่าโลหิตตุปบาทยังไม่พอ มักใหญ่ไฟสูงหวังจะปลงพระชนพระพุทธเจ้าขึ้นบริหารคณะสงฆ์เอกดูทีครับ
อืม แยกเลย
นี่ขนาดคนมีฤทธิ์เหาะได้นะครับยังคิดได้ขนาดนี้
ครับผม ยังคิดได้ขนาดนี้
ยังไม่ต้องคิดถึงว่าคนนี้ไม่ได้เผยแผ่พุทธพจน์หรอกครับ
สมัยนี้มีไหม
โอ้ยเยอะครับ
เยอะเลยอย่าให้บอกนะว่าใคร
เยอะ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะครับอาจารย์
ครับครับ
เดี๋ยวบอกนี่เผยแผ่โลกุตตรธรรมก็มีนะครับ
นั่นแหละ
โลกุตตรธรรมมันเผยแผ่ไม่ได้มันเป็นปัจจตัง
เอาไปเผยแผ่ได้ยังไง
นะ เออนี่
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปพูดลักษณะไปเถียงกันอยู่นั่นนะ
เออ ก็ไอ้คำว่าปัจจตังมันคืออะไร
ฮะ
เรื่องจำเพาะตนแล้วจะไปคุยคนอื่นได้ยังไง
ไปใช่นะครับผมก็แปลกใจว่าไอ้อะไรนะ โลกุตตรธรรมอะไรต่างๆนี้จะไปเผยแผ่กันอยู่เนี่ย
เออ
ญาติโยมสาธุชนเอ้ยขอบอกเธอว่าถ้าไม่มีความรู้การศึกษาในเรื่องของพระธรรมคำสอนมาก่อนเนี่ยโยม
อ่า นี่
ตกหลุมเอาง่ายๆเลยนะ
อ่า
เพราะพวกนี้มักจะอ้างคำสอนพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละ แต่ไม่จริงๆแล้วคำสอนพระเจ้าจริงอยู่แต่สอนไม่ครบ
ก็ไม่หมด
สอนไม่หมดไปสอนแค่ส่วนเดียวและส่วนนั้นเป็นส่วนที่ไม่ควรจะเอาไปสอนด้วย
อ่า คือเรื่องของสมาธิเนี่ยมันเหมือนกับ
ครับ
คนที่ยังไม่เป็นสมาธิจิตไม่สงบเหมือนน้ำขุ่นครับอาจารย์
ครับผม
มันแยกไม่ออกว่าส่วนไหนสะอาดไม่สะอาด
ไม่รู้
ไม่สามารถว่าในน้ำมีกุ้งหอยปูปลารู้ไม่ได้เพราะว่า
ครับ
ไม่มีตาปัญญา
ครับ
ตราบใดถ้าเกิดน้ำมันใส ตะกอนมันจม
ครับ
นะตะกอนมันจมนะเขาจึงรู้โอ้ในน้ำมีกุ้งมีหอยมีปูมีปลารู้ได้เพราะอะไรเพราะ สมาธิเหมือนกับน้ำใส
อืม
อืมเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า น้ำใสเนี่ยตะกอนมันจมถ้าตะกอนมันโดนอะไรมากระทบกระเทือนไปเดี๋ยวก็ฟุ้งขึ้นมาอีกสมาธิมันไม่ได้ละกิเลสเพียงแต่ว่าสงบกิเลสเท่านั้นเอง
ครับผม ครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยพระอาจารย์พูดพูดอยู่เนี่ย เดี๋ยวครูบาอาจารย์สายสมถะเขาดูดูเขาฟังฟังอยู่เขาเกิดโกรธขึ้นมาเลยนะเนี่ย
อ๋อโกรธนั่นก็แสดงว่าฟุ้งแหละ
นั่นไงฮะอ่า
นะ แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาไม่ใช่นะครับอาจารย์
เป็นยังไงครับ
มันเหมือนกับเครื่องกรองเลยครับ มันกรองเอาพวกฝุ่นละอองแม้แต่พวก
อืม
เชื้อโรคไวรัสต่างๆเนี่ยมันจะฆ่าหมดเลย
ครับ
เอาแต่น้ำสะอาดบริสุทธิ์เพียวๆเลย
ครับผมเพียวทราย
เพียวใช่ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาแปลว่าปัญญาเห็นแจ้งมันไปละความเห็นผิด
ครับ
ความเห็นผิดหลงผิดว่ากายเป็นเราหลงผิดว่าจิตเป็นเราอ่ะจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับผม
ไอ้ความวิปลาสคลาดเคลื่อนมันเกิดขึ้นมานานเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนานี่อยู่ตรงนี้
ครับผม
ไม่ใช่นับถือแล้วจะได้อย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้
ครับคืออย่างนี้ครับญาติโยมสาธุชนครูบาอาจารย์ทุกรูปครับที่ท่านพระอาจารย์ท่านอธิบายเนี่ย ท่านกำลังพูดถึงมิจฉาสมาธิใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
ไม่ใช่สัมมาสมาธิอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านพาปฏิบัติอยู่เพราะฉะนั้นแยกให้ออก มิจฉาสมาธิย่อมนำดิ่งไปโดยที่ไม่มีวิปัสสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเน้นความสงบอย่างเดียวบางคนนี่ต้องการจะเห็นนู้นเทพเจ้าเมืองนู้นเมืองนี้ต้องการเห็นพญานาคต้องการอะไรต่ออะไรไปใหญ่เลยนั่นเขาเรียกมิจฉาสมาธิแต่ถ้าสัมมาสมาธิจะเกื้อกูลต่อวิปัสสนาใช่ไหมพระอาจารย์ครับ
ถูกต้อง
คนที่เจริญสมถะเพื่อไปสู่วิปัสสนานั้นจะเดินไปโดยลำดับและจะไม่หยุดอยู่กับสิ่งที่ปรากฏอยู่ในสมาธิ เขาจะเพิกถอนสิ่งเหล่านั้นออกเพื่อมุ่งสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาโยนเข้าสู่สามขุมนี้อย่างที่ครูบาอาจารย์สอนเพราะนั้นจะ จะบอกว่าท่านพระอาจารย์หรือว่ากับผมพูดเรื่องสมถะในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็หมายถึงสมถะที่เป็นมิจฉาสมาธิเท่านั้นนะครับแต่ถ้าครูบาอาจารย์นำไปสู่วิปัสสนาแล้วนั่นผมขออนุโมทนาสาธุยกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วเพิกออกจากอัตตาตัวตนที่เรียกสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและเสียปตปรามาสเข้าไปสู่ภูมิแห่งอริยะบุคคลตรงนั้นขออนุโมทนาจริงๆนั่นแหละครับสิ่งที่ถูกต้องและครูบาอาจารย์สายธรรมะท่านก็ทำอยู่นะครับเยอะแยะถูกต้องครับขออนุโมทนาเลยครับ
ครับมี คือ คือเรื่องของการทำความดีเนี่ย มันดีระดับไหนระดับต้น
ครับ
ระดับกลาง
ครับ
ระดับสูง
มันมีอยู่
มีอยู่
ฮะอย่าปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้
อ่า อ่า แต่ว่าคนจะไปสู่พระนิพพานบางทีบางคนก็บอกเอ้ยคุณปฏิบัติธรรมคุณเจริญวิปัสสนาแล้วคุณจะไปให้ทานทำไมนะ
คิดอย่างนี้อีก
มันเหมือนคนปลูกต้นไม้จะไว้ทำบ้านทำเรือนนะครับอาจารย์
ครับผม
บ้านเรือนเขาเอาต้นไม้ที่มีแก่นมามาทำบ้านทำเรือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาเอาเปลือกเอากระพี้เอาใบมาไหม
ไม่มีทาง
แต่ว่าคนจะทำบ้านทำเรือนไปเอาไม้คุณต้องเอาไม้ที่มาแก่นอย่างเดียวไม้ที่มีเปลือกมีกระพี้คุณอย่าเอามาทำถูกไหม
ก็ไม่ถูกนะ
ไม่ถูกเพราะฉะนั้น ทานอบรมศีลศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวโยงกันจะเว้นเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจหลักธรรมคำสอนเนี่ย ควรจะเกื้อกูลกัน
ครับ
เกื้อกูลกันและโดยเฉพาะเรื่องของวิปัสสนานะมันเป็นเรื่อง ของบุคคลผู้มีโอกาสพูดอย่างนั้นก็แล้วกัน
ครับครับผม
มีโอกาสถ้ามีโอกาสควรจะได้ศึกษาเพราะว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เจริญวิปัสสนาไม่ได้ศึกษาแนววิปัสสนาเนี่ยโอ้โหถามว่าจะเดินทางแนววิปัสสนาถูกไหม
ไม่ถูกฮะ
มันเหมือนกับในพระสูตรสูตรหนึ่งในคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต
ว่าไงครับ
ในภูมิชสูตร
ครับ
พระพุทธเจ้าทรงอุปมาเปรียบเทียบให้พระภูมิชเถระฟัง พระภูมิชเถระท่านไปบิณฑบาตที่เมืองราชคฤห์
ครับ
แล้วก็เจ้าชายอภัยราชกุมารคือเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารถาม ถามว่าพระคุณเจ้า
ครับ
โยมตั้งใจปฏิบัติแต่ไม่ได้บรรลุเพราะอะไร
เพราะอะไร
แต่คนตั้งใจปฏิบัติและได้บรรลุ
ไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจปฏิบัติไม่ได้บรรลุเพราะอะไร
แต่ อ๋อ
ตั้งใจปฏิบัติแต่ไม่ได้บรรลุเพราะอะไร นี่มันมีสองอย่าง
ครับผม
ตั้งใจปฏิบัติแต่ไม่บรรลุ ตั้งใจปฏิบัติและได้บรรลุ
อืมครับผม
ท่านเลยตอบว่าเพราะกำหนด ตั้งใจปฏิบัติไม่ได้บรรลุเพราะกำหนดผิด
กำหนดผิด
กำหนดผิด
อ๋อครับ
แต่ถ้าตั้งใจปฏิบัติและบรรลุ ไม่ปรารถนาก็บรรลุเพราะกำหนดถูกอาท่านว่างั้น
ถูกแค่ อย่างนั้นครับ
เอ๊ะเราตอบอย่างนี้มันผิดหรือเปล่า ท่านพระภูมิชาก็เลยตอนเย็นก็เลยไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่าหม่อมฉันตอบเจ้าชายอภัยราชกุมารอย่างนี้มันถูกหรือผิดพระเจ้าค่ะ
อืม ครับ
พระพุทธเจ้าว่าถูกแล้วภูมิชาเธอตอบถูกแล้ว
อืม
พระพุทธเจ้าอุปมาให้ฟัง
ครับผม
คนต้องการน้ำมันงา แต่เกิดมาไม่รู้จัก ที่มาของน้ำมันงา
ครับ
เข้าไปในป่า พอเข้าไปในป่าเนี่ยไปเจอทรายแก้ว
ฮะ
สวยแก้วก็เอาขันตักทรายแก้วมา แล้วก็เอาทรายแก้วไปเทใส่ในโม่ทำถูกด้วยนะ
ครับ
ทำเทใส่ในโม่พรมด้วยน้ำบุรุษนั้นก็ตั้งใจบดทรายนั้นขอให้ทรายองค์นี้จงออกมาเป็นน้ำมันงา
ครับผม
เขาจะบดจนตลอดชีวิตเขาจะไม่พบน้ำมันงาเพราะเขาหาน้ำมันงาผิดที่
อืมฉันใด
เหมือนเหมือนคนตั้งใจเจริญวิปัสสนาแต่กำหนดผิดถามว่าจะจะได้บรรลุไหม
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
<laughs> ครับ
แต่ถ้าคน ต้องการน้ำมันงาคนคนนั้น รู้จักสมุฏฐานของน้ำมันงารู้จักเมล็ดงา
ครับ
เข้าไปในป่าไปเจอเมล็ดงาเอาเมล็ดมามาแล้วก็มาถึงบ้านเทเมล็ดงาลงในโม่ แล้วก็พรมด้วยน้ำบุรุษนั้นจะตั้งใจบดหรือไม่ตั้งใจบดถ้าทำถูกวิธีจะได้
น้ำมันงา
นะเห็นไหมครับ
ครับ
ชั้นใดก็ดีคือผู้เจริญวิปัสสนาเนี่ยถ้าไม่เข้าใจยาก แต่ถ้าเข้าใจเรื่องวิปัสสนาก็เป็นเรื่องของปัญญาปัญญามารู้ความจริง
อืม ครับผม
มารู้ความจริงก็คือมารู้กายรู้จิต เพราะฉะนั้นในวิปัสสนาท่านจึงแยกลำดับของปัญญาเกิดขึ้นของผู้ปฏิบัติว่าเห็นแจ้ง ข้อที่หนึ่งท่านลำดับปัญญาขึ้นเลยว่า นามรูปปริเฉทญาณ
โอ้ครับอืม
นี่นี่ ว่าว่าตัวลำดับ
เข้าสู่วิปัสสนาญาณแล้ว
เออนามรูปปริเฉทญาณก็คือปัญญาที่ไปแยกรูปแยกนาม ไอ้ทำไมแยกทำไมก็เพราะว่ามันเป็นอัตตานี่ครับอาจารย์
ครับ
อัตตาแปลว่าตน ตนนี่มีสองส่วนส่วนกายกับ
ส่วน
ส่วนใจ ถ้าเราเอากายกับใจมารวมกันเข้าคำว่าเราก็เกิด
ครับ
แต่ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็ถอน
อัตตา
อัตตาเมื่อถอนอัตตามันก็เกิด
สุญญตา
สุญญตาเห็นไหมอาจารย์
อ่า
นี่นามรูปะปริเฉทญาณคำว่าถอนไม่ใช่ไปถอนสิ่งอื่นเลยนะครับ
สุญญตามีประโยชน์อะไร
ก็ ละวางได้วางได้ใจเย็นได้ใจไม่เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์เป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของจิตที่คนเป็นทุกข์ปัจจุบันทุกวันนี้เพราะเป็น เรา
ครับ
กายของเราจิตของเรา
ชื่อของเรา
ชื่อของเรามีเวลามีปัญหาเรามีปัญหา
มันว่าเรา
อ่ามันว่าเราเขานินทาเราเขาทุบศาลาเรา
แต่เมื่อถ้าไม่มีเรา
ถ้าไม่มีเรามันเป็นมันมันเป็นเรื่องของขันธ์มันเป็นเรื่องของรูปของนามแล้วตอนนี้
ก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะทุกข์อะไร
เนี่ยก็นี่ปัญญาเกิดขึ้นมันละความผิดยังไง
ครับ
เขาเรียกว่าสุญญตาไงอาจารย์
ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆ
สุญญตาก็คือ
ฮะ
ว่าง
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 ว่างจากอัตตา
ว่างจากอัตตาเพราะฉะนั้นในหลักทางพุทธศาสนาจึงเน้นตัว
ครับ
สุญญตา
แล้วไม่ใช่ว่าว่างแบบนี้แล้วจะไม่ทำกิจอะไรนะ
โอ้ยิ่ง
ขยันกว่าเดิมอีกรับผิดชอบมากกว่าเดิมอีก
ใช่ถูกต้องเนี่ยก็แม่ ใช่ เป็นคน
แล้วก็ไม่เคยเป็นผู้ให้ ให้มากกว่าเดิมอีก นี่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 ประโยชน์มันเกิดผลมันเกิดจากตรงนี้
อ่า อ่า
ต้องดูตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าฉันสุญญตาแล้วปรากฏว่ายัง
อ่า อ่า
ยัง ยังตำหนิคนอื่นในใจอยู่
แสดงว่า ยกตัวเองแต่
กดผู้อื่น
กดผู้อื่นอย่างนี้เขาเรียกว่า
ยังใช้ไม่ได้
เป็นทิฏฐิเขาเรียกทิฏฐิ
มัน มันสามารถตรวจสอบตัวเองได้นะ พระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่อ่า
มันเป็นปัจจตังอย่างที่พระอาจารย์ว่านะครับเรื่องนี้
อ่าอ่า
มันเป็นเรื่องที่สนุกนะโยมนะวิปัสสนาเนี่ย
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นญาติโยมที่ไปปฏิบัติอยู่ที่ศูนย์วิปัสสนาก็เลยถาม
ครับ ครับผม
ถามว่าเรื่องเรื่องของความทุกข์เนี่ยโยมเป็นทุกข์อะไรโอ้อยู่ที่บ้านเป็นทุกข์มากเจ้าค่ะ
เออ
โยมอยู่ที่บ้านเป็นทุกข์ใช่ไหมและโยมมาปฏิบัติที่ศูนย์เนี่ยเป็นทุกข์ไหมโยมมาที่ศูนย์สบายบอก
โอ้ ครับ
หนึ่งที่สบายเพราะได้นอนได้พักผ่อนไม่เห็นหน้าลูกไม่เห็นหน้าหลานไม่เห็นหน้าแฟน
ครับผม
เลยบอกว่าสบาย
ฮะ
ผิดนะยังไม่เข้าใจ
ผิดนะยังไม่เข้าใจ ครับ
จริงๆแล้ว อยู่ที่บ้านเป็นทุกข์เพราะมีอะไร มีเรา
มีเรา
เราเห็นหน้าคนที่ไม่ถูกกันเห็นหน้าคนที่มีปัญหาเห็นไหมมีเราใช่ไหมครับอาจารย์
เราครับใช่ครับ
เรามีปัญหาปัญหาเกิดขึ้นที่ไหน
ที่เรา
ใจ
<laughs> รายใจเรา
ใจ ใจมันยึดถือว่าเป็นของเราแต่ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ฮะ
อ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็น
อืม
อ่านตัวออกว่าเนี่ยความคิดก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งไม่ใช่เรา
รู้จักมัน
เออเนี่ยอ่านตัวออกบอกตัวได้นั่นคือจิตมันไม่ใช่เรา
ให้รู้จัก ครับ มาครอบงำเราไม่ได้
ใช้ตัวเป็นโอ้ยมันจิตมันเป็นธรรมชาติรู้แน่ๆเมื่อมันรู้ความจริงมันไม่ใช่เราเลยมันนั่งดูมันสิตอนเนี้ย
สนุกเลยฮะ
สนุกเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าวิปัสสนาสุขขังยังไง
<laughs> ครับ
ผู้เจริญวิปัสสนามันมีความสุขเนี่ยดูจิตโกรธโอ้เนี่ยโกรธเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยโอ้มันเป็นนามธรรมมันไม่ใช่เรานี่
โอ้เห็นแล้วเห็นชัด ใช้ตัวรู้ดู โอ้โหสนุกมากนะฮะโอ้
ใช่ อ่า
มันโกรธเนาะ ตอนนี้จิตมันกำลังดิ้นรนอยู่
อ่า
โอ้ เห็นมันหมดเลย
เออแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเขาว่าปั๊บโกรธฟุบเราโกรธใช่ไหมครับไป
เปี้ยงเลย
ไปยึดเอาจิตโกรธว่าเป็นเราเหมือนไปดูตลกอะไรก็แกล้งคนเข้าใจ
เรานั่น อาจารย์ครับผมนั่นแหละครับ
อ่าคนแกล้งคนได้ได้แกล้งคนให้ ให้โกรธได้
ได้รับความโกรธได้
มันเป็นความสุขอันนั้นผิดนะฮะ
ครับ ผิดนะผิดเป็นเป็นกรรมอย่าไปทำนะ
เพราะฉะ เพราะฉะนั้นคำว่าวิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วมันจะวิเศษกว่าคนนะ
ครับ
คนเจริญวิปัสสนาเนี่ยเมื่อเจริญปัญญาเข้าไปเข้าถึงความเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วมัน ละวางได้มากก็อยู่กับโลกอยู่กับในโลกมนุษย์เราเนี่ยแบบไม่มีความทุกข์เลย
ถ่อมตัวถ่อมตนลดตัวตนน้อยลงไป
อ้าววางได้ใจไม่เป็นทุกข์
ไม่เป็นทุกข์เลย
ไม่เป็นทุกข์นี่จุดประสงค์
แต่ทุกวันที่ที่ทุกวันที่เป็นทุกข์เพราะอะไรอีโก้
โอ้อีโก้นะ
ทั้งนั้นเลยครับ
ตัวตนมากมากเหลือเกิน
ฮะ
ฉันเป็นอธิบดี
นั่นนะฮะ อธิบดีกรมนั้นกรมนี้
กรมนั้นกรมนี้
ฉันมีสิทธิ์ทำตามอำนาจกฎหมาย
ตามอำนาจกฎหมายยกยังบอกว่า ผมทำถูกตามกฎหมายยกกระดาษแผ่นเดียวเนี่ย
ครับ
แผ่นเดียวกระดาษเป็นนะเบิกทางนรกได้ไหมครับ
ไปได้สบายสบาย
ไปได้สบายๆเลยไป
เอาเรามาพูดทางสวรรค์กันบ้างดีกว่าจ้ะ
เอามามาเอาวันนี้มาดูทางสวรรค์ญาติโยมมาสนับสนุนดีดีทีวีครับ
ครับญาติโยมโทรเข้ามาครับผมอ่าดูนะครับคุณโยมประภัยสุวดิต
อ่ะ
บอกว่าจะมารับพระบูชาเองในวันพรุ่งนี้
เอาสาธุ
ก็มีพระเนื้อเงินหนึ่งองค์
ห้าพันบาท
แล้วก็พระเนื้อทองเหลืองอีกสามองค์
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา
หนึ่งหมื่นบาทครับสาธุกับคุณโยมด้วยพรุ่งนี้มานะโยมนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเตรียมไว้ให้
โอ้สาธุ มาก่อนเพลหรือหลังเพลต้องถูกดอน
ครับได้หมดเลยครับคุณโยมทัศนีศรีบูรพาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังดูอยู่เห็นไหมครั้บ
อืม โอ มาแล้วเชียงใหม่
วัดหนองกายอีกแล้วครับ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทสาธุ
อ่าสาธุ
คุณโยมแม่ยุพินจิตสง่า หนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่าสาธ
คุณโยมกันนิกาทิสาระจากจากจังหวัดชลบุรีภาคตะวันออกครับ
ุ มาแล้ว
ห้าร้อยบาท
สาธุ
คุณโยมไพศาลสายมณีจากจังหวัดร้อยเอ็ดอีสานครับ
ส
สองพันบาท
สาธุ
คุณโยมประกิตบัวทองอยู่อุดรธานีสองพันบาทครับ
มาแล้ว สาธุไปยังไงคนอุดรเนี่ยคนบ้านเดียวกันกับมหาบุญช่วยนะฮะ
จังหวัดเดียวกับพระอาจารย์เลย ครับ ครับผมแหมเวลาหมดพอดีเลยญาติโยมสาธุชนได้มาช่วงท้ายตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
หมดพอดีนะครับ ครับ
ช่วงท้ายรายการพระอาจารย์อยากจะฝากกับนักปฏิบัติ กรรมฐานของเราเนี่ยไม่ว่าจะบัติที่บ้านหรือสำนักแล้วแต่ สุดท้ายครับอาจารย์ขึ้นมาครับ
ครับก็อยากจะ พูดกล่าวกับท่านผู้ปฏิบัติธรรมว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ที่การศึกษานะญาติโยมนะการศึกษาเนี่ยประการที่หนึ่งก็ต้องอาศัยสื่ออย่างดีดีทีวีเนี่ยหลักครูบาอาจารย์ท่านนำมาออกหลายรายการจะเป็นแนวการเจริญวิปัสสนาหรือแนวสมาธิโยมเปิดทิ้งไว้เถิด โยมจะเข้าใจถ้าเรามีปริยัติที่ถูกต้องการปฏิบัติก็จะเดินไม่ผิดทาง ผล ของการปฏิบัติย่อมมีแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องของการเจริญสมาธิก็เป็นกุศลเรื่องของการเจริญวิปัสสนาก็เป็นกุศลเป็นบุญควรจะกระทำเพราะขึ้นชื่อว่าบุญและพระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขโขปุญญสะอุจโย การสะสมซึ่งบุญเป็นเหตุนำความสุขมาให้เอาละครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ผู้ดำเนินรายการและก็ขอขอบใจทางดีดีทีวีเปิดโอกาสให้มานำเสนอก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ฝากนิดหน่อยเสาร์อาทิตย์ปลายเดือนที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมะคลายทุกข์บ้านหนองปลวกตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีก็มีการปฏิบัติธรรมเสาร์อาทิตย์ปลายเดือนเจริญพร แล้วก็วันที่สิบห้า
ครับ
พฤศจิกายนวันอาทิตย์ก็ทอดกฐินที่ศูนย์ธรรมะคลายทุกข์ก็เจริญพรให้ทราบแค่นี้ก็กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ปลัดน้องฤทธิ์และครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ
ครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับที่มาร่วมรายการครับผม ญาติโยมสาธุชนนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ที่ท่านมีความรู้ความเข้าใจ ทั้งทางด้านปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวทนั้นอันนี้แล้วแต่ฐานานุรูปของท่านท่านจะได้อะไรอย่างไรนั้นเราไม่อาจจะทราบท่านได้แต่ท่านจะรู้ของท่านเองและพระสงฆ์ในประเทศไทยหรือญาติโยมบาสกบาสิกาในประเทศไทยของเราทั้งหมด ท่านปฏิบัติได้ขนาดไหนอย่างไรท่านจะรู้ตัวของท่านเองไม่มีใครรู้ท่านได้ มันเป็นปัจจัตตัง เวทิตโพวิญญูหิวิญญูชนหรือผู้รู้ย่อมรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้นเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ท่านคอยแนะคอยสอนคอยบอกของเราไป เราจะเข้าถึงจุดหมายปลายทางตามที่เราปรารถนาตรงนั้นแน่นอนแต่ต้องเป็นความปรารถนา แห่งการไม่มี อัตตาตัวตนถึงจะถูกทางแต่ถ้าปรารถนาซึ่งอัตตาตัวตนแล้วให้ปรารถนาไปเท่าไหร่ก็ไปไม่ถูกทาง ขอฝากเรื่องนี้เอาไว้นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สำหรับญาติโยมที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมบุญในรายการวันนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของเราจะติดต่อกลับท่านไปหรือท่านจะโทรศัพท์เข้ามาแจ้งกับเจ้าหน้าที่เราอีกครั้งหนึ่งเป็นการย้ำก็สามารถ ยินดีที่จะทำได้เพื่อที่จะ รับของที่ระลึกที่มอบให้ในรายการของทุกวันวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร